เอาละครับแฟนๆคงอยากฟังคำนี้จากผมเริ่ม battle ครับ เอาละครับเกมฟุตบอล AFC Champions League ครับ ในรอบ Play-off เชียงไฮ้พอร์ตนะครับในชุดแดงเจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในชุดสีได้เฟรดดี้อัลวาเรส เสียบอลครับเจอแซะมาแล้วแทงทะลุมาออกมาตรงกลางแล้วซัดเลยครับ จังหวะให้บอลของออสการ์นะครับแล้วตัวที่ได้จบสุดท้ายนี่เติมขึ้นมาโอ้โห เข้ากลางแปะเล่นกับสู้ซินออสการ์จะเร่งจังหวะตรงนี้แล้วมีตัวซ้อนบอล2ครับพยายามบังไว้ตัววิกเตอร์แล้วออกขวามายังถึงเส้นหลังเปิดเสาไกลขึ้นป้องตรงนี้โอ้โห แม่เขาขึ้นพร้อมกัน2คนเลยกักกันเองครับ
โอ้โหจังหวะเกือบได้ของเชียงไฮ้แล้วครับ
ตรงกลางของทาง BG เก็บได้เอาละครับพลิกขึ้นมาโดยธีรศิลป์ค่อยๆล้อครับยังไม่มีตัวเข้าธีรศิลป์แทงช่องอีกอร์สเกเยฟยิง 1-0 ครับโอ้โห BG ขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้โห มาครั้งเดียวครับยิงประตูแรกเลยครับโอ้โหบีจีปทุมยูไนเต็ดออกนำ 1-0 ครับ อีกอนับหนึ่งกับบีจีปทุมยูไนเต็ดครับ โอ้โหลูกนี้ต้องชมธีรศิลป์ด้วยนะครับไม่มีใครเข้าธีรศิลป์ครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเชื่อมกันติดแล้วครับธีรศิลป์อีกอยิงจังหวะแรกในเกมนี้ของบีจีปทุมยูไนเต็ดนำ 1-0 เลยครับบอลด้วยซ้ำนะผู้รักษาประตูของเซี่ยงไฮ้ดูครับธีรศิลป์ให้ทะลุช่องสวยมากอีกอยิงซ้ายแบบนิ่งๆเลยครับไม่ต้องแรงครับเน้นทิศทางครับดูความเยือกเย็นของเขา ลูกนี้แปรเรียกเสียบมุมเข้าไปเลยครับนักเตะทีมชาติอุซเบกิสถานอีกอร์เซกเยฟ 1-0 ครับ เอาละครับฟุตบอลบอก
ชนาทิพย์เอาอะไรครับบี้ได้ไหมชนาทิพย์จี้ตัดเข้าในขวางสนามมาเฟรดดี้อัลวาเรสเฟรดดี้เข้าซ้ายลองใส่ดูตรงนี้ก็ข้ามคานครับ
เอาละครับแม่
บีจี ข้ามมาที่ธีรศิลป์ชนาทิพย์วิ่งทำทางธีรศิลป์ลองปัดใส่โค้งตรงนี้ไม่หนีมือเท่าไหร่ครับ
เนี่ยครับ ไม่มีใครครับ
มาเฟรดดี้แทงช่องนี้สวยเลยครับแล้วเป็นชนาทิพย์สงกระสินชนาทิพย์จี้1-1เจอกับแทสบราวนิ่งจ่ายอ้อมาช้าตรงนี้อีกทียิงโอ้ยติดเซฟครั้งที่แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหหนี 2-0 ครับโดยอีกอร์เซอร์เกเยฟ
โอ้โห เป็นไปได้ครับบีจีครับยิง นำ 2-0 ครับโอ้โหจังหวะลุยขึ้นมา ใครเลยจะเชื่อครับ โอ้โหบีจีปทุมยูไนเต็ดทำได้ครับ จังหวะสวนกลับเลย บอลที่ชนาธิปสงกระสินนะครับแล้วก็ถวายพานให้กับธีรศิลป์แปรติดผู้รักษาประตูแล้วซ้ำอีกทีกอ จังหวะนี้เนี่ยซ้ำดาบ2นะครับ โอ้แปรจังหวะแรกนี่น่าจะไปติดธีรศิลป์ด้วยโดนเซฟด้วยแต่ว่าดาบ2ด้วยขวาของอีกอร์เซเกเยฟไม่พลาดครับ ต้องชมจังหวะขึ้นมาของชนาธิปด้วยครับให้มาจุดนัดพบธีรศิลป์แปรเนี่ยติดขานิดเดียวครับ ยิงจังหวะนี้นี่ครับโดนธีรศิลป์ ไปถูกผู้เล่นของช่างไฮแล้วซ้ำอีกทีครับอีกอร์ คนเดียว2ประตูวันนี้ครับส่งบีจีปทุมขึ้นนำ2-0
โอ้โหแล้วดีนะธีรศิลป์ยืนไม่ล้ำหน้าพอดีครับ
ใช่ครับจังหวะนิดเดียว
โอ้โหไม่งั้นยุ่งเลยครับเอาเล่นเร็วเลยครับออสการ์เปลี่ยนจุดในการเปิดเลือกมาเลยแล้วจับหวังเชิงเชาจะตัดเข้าในเปิดเสาไกลขึ้นอีกทีมันโหนมงอีกอร์สเกเยฟเสยไปไม่พ้นครับ เป็นบูราเพชรจันทร์บูเซเปิดบ้านโอ้โหตรงนี้เขาก็ตามมา1-2ยิงสวยจริงๆครับ
ลูกนี้ต้องให้ครับต้องให้ครับยิงถือว่ายิงได้ดีมากครับ โอ้ได้ประตูแรกจุดประกายความหวังขึ้นมาแล้วครับช่างไฮพอร์ตครับ บุรามาจาครับซ้ายครับลูกนี้บอลมันโค้งเสียบโอ้โหสวยงามครับต้องยอมครับ จังหวะกดด้วยซ้ายดูครับบอลมันโค้งเข้าตรงเสียบมุมหน้าต่างเลยนะครับ
โอ้โห
ระยะประมาณ25หลาตรงนั้นกดด้วยซ้าย เนี่ยครับบอลมันหมุนโค้งแล้วเสียบลูกนี้ก็สุดปัญญาที่ฉัตรชัยจะ
เฟดดี้ทิ้งเข้ามาน้ำหนักดีชนาทิพย์พักเก็บไว้ให้ธีรศิลป์เกี่ยวธีรศิลป์ซัดลูกนี้โอ้โห ยังต้องทุบทิ้งออกมาครับแล้วบอล ค่อยๆกลิ้งออกมาเอาแล้วครับเป็นลูกเตะมุมของบีจี
ลูกยิงเต็มข้อของธีรศิลป์แดงดาเลยครับ
ฝากให้พิธีวัฒน์แล้วก็จบ 45 นาทีแรกครับ
ก็เป็นเกมที่ บีจี ปทุมบุกไปนำ2-1นะครับได้2ประตูจากอีกอร์เซกเยฟครับนาทีที่11และ26นะครับขณะที่ช่างไฮ้ตีไข่แตกได้คืนมา1ประตูในนาทีที่31นะครับจากมิลาเมจากูซัปเปอร์ครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับอีก 45 นาทีที่เหลือออกด้านข้างมาออสการ์ตอกส้นตรงนี้โอ้โหมีจังหวะให้เติมทางลีช่วยตัวสำรองลงมามีเวลาเล็งเปิดเข้ามาตรงนี้โอ้โหยังติดปลายมือของชัดชัยครับไม่งั้นข้างหลังมีตัวมงแน่นอนชนะทิพย์ แทงขึ้นบนมาไม่ถึงอีกอร์เซอร์เกฟ ดักได้ทีหนึ่งออกขวามาครับมาติอัสวากัสเปิดหลุนเข้ามาชัดชัยคว้าแล้วตามจังหวะ2อีกที เล่นเคาะกันมากขึ้น พยายามให้ตัวนี้แหละครับตัวเปิดบอลดีๆลงมาอย่างหลีช่วยนะครับจะปล่อยให้เปิดได้ง่ายหลายทีไม่ได้ครับที่สารัต ชุดนี้ลองกดสักทีได้ไหมครับจ่ายออกข้างมาชนะทิพย์จี้เข้าหาเข้าในชนะทิพย์ล้ออีกทีหนึ่งชนะทิพย์ลองกึ่งยิงกึ่งผ่านปิดมาสั้น เอาเลยครับหนี 3-1 โดยอีกอร์เซอร์เกเยฟครับ
โอ้โหวันนี้โซโล่คนเดียวเลยครับแฮตทริกฮีโร่ไปแล้วครับอีกอร์เซเกเยฟ โอ้โห 3-1 ครับ อีกอเหมาคนเดียวเลยครับ บอลจากชนาธิปสงกระสินนะครับเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าสุดท้ายมาเข้าทางปืนของอีกอร์เซอร์เกเยฟ โอ้โหเฮกันดังลั่นเลยครับกองเชียร์ BG ที่สนามทุ่งดงนะครับ ดูชนาธิปครับดวล 1-1 นะครับหาจังหวะแล้วเปิดมาฉลับไปเข้าทางอีกอร์กดซ้ายตูมเดียวลูกนี้ไม่ต้องได้รับกันเลยครับ เต็มข้อครับนี่ครับ เด็ดขาดมากสกอร์ขยับห่างออกไปเป็น3-1ครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด
โอ้โหเราคงไม่อยากเห็นภาพอีกอร์เซียฟเล่นกองหน้าติดปีกแล้วนะครับแบบนี้คงได้เห็นกันแล้วครับว่าต้องเล่นแบบไหนครับ
ใช่ครับ
เฟดดี้ อัลวาเรส เงื้อหาจังหวะเปิดเสาไกลยังช่วยมงไว้ได้ครับบอล2อภิสิทธิ์เอาสกัดเข้าทางมาเซียบากันแต่อัดลูกนี้ชาร์จโอ้โหเอาเลยครับแม่เขากลับมาได้กับจังหวะนี้ครับไล่มา2-3นะครับจากทางมาคุสพิงโอ้ไม่น่าเสียครับลูกนี้
ก็เป็นช่วงเวลานาทีสำคัญด้วยครับนาที 85 นะครับ มาคุสพิงค์ครับ ทำประตูจี้เข้ามาเป็น 2-3 ครับ จังหวะจากด้านซ้ายเปิดไปนะครับโหม่งเคลียร์มาแล้วเก็บได้ที่มาติอัสวากัสครับแล้วผ่านมาหน้าประตูลูกนี้โอ้จังหวะอาจจะเหลื่อมๆนิดนึงแต่ว่านั่นแหละครับมันทะลุมาพอดีจนถึงมาคุสพิงค์ครับ แปรเผาขนครับให้ช่างไฮเนี่ยขยับจี้ขึ้นมาเป็น 2-3 ครับกลายเป็นหนังชีวิตที่ต้องลุ้นระทึกกันอีกครั้งหนึ่งครับ แปรเผาขนลูกนี้ก็ไม่น่าพลาดอยู่แล้วครับเวลา5 นาทีครับ เป็น5 นาทีที่ต้องลุ้นกันเหนื่อยเลยครับ
เจาะด้านข้างอีกแล้วครับลูกเปิดเข้ามาเลยเสาไกลมีล้มลงตัดเข้ามายิงเอาตรงนี้โอ้ยยังไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับ
สุดท้ายยังตีแปลไม่ได้ครับ
โอ
โอ้โหเล้ยครับ
ยชัดชัย
โอ้โห
super save เลยครับจังหวะนี้ครับ ครับมาดูกันอีกทีนึงครับบอลจากทางด้านขวานะครับเปิดคอร์สมา จังหวะล้มไปนะไม่มีอะไรแล้วยิงหน้าประตูลูกนี้โอ้โหเซฟเลยครับเซฟบนปากประตูเลยครับ
โอ้โห
ยืนกันอยู่ตรงนั้นอูเล่ครับ กดด้วยซ้าย ม
โอ้ชาววัดเซพร
ี ชวัฒน์ครับชวัฒน์กับชัดชัย โอ้โห อูเล่
ออสการ์ขวางสนามเข้าไปตรงกลางมาติอัสวากัส ขวาหาจังหวะบอมเปิดเข้าใส่ขึ้นมงตรงนี้เบาครับยังเข้ามือของชัดชัย
โอ้โหจังหวะนี้ลุ้นกันครับมาครับท้ายแล้วครับช่างไฮ ช็อตนี้ต้องสุดท้ายแล้วครับ
หลุนยาวมาทางออสการ์ขึ้นมงโอ้ยโฉบตรงนี้ ปล่อยออกปล่อยออก
เรียบร้อย หมด
เรียบร้อย โอ้โหบีจีปทุมทำได้ครับชนะจ่าฝูงของลีกจีนอย่างช่างไอ SIPG แล้วผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มของศึก AFC Champions League ครับ
3-2ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับสุดท้าย BG ปทุมยูไนเต็ดทำได้สำเร็จนะครับ บุกไปชนะช่างไฮพอร์ตครับในเกมที่ต้องบอกว่าสู้กันถวายหัวสุดหัวใจจริงๆอีกอร์เซอร์เกเยฟครับนักเตะทีมชาติอุซเบกิสถานเป็นแฮตทริกฮีโร่ในวันนี้นะครับ
ครับ
โอ้โหแต่ว่าทุกคนนี่ต้องบอกว่าเอาไป10 คะแนนเต็มเลยครับ นี่ฮะ ใครจะเชื่อครับโอ้โหฟอร์มในลีก2เกมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากแต่ไปเล่นในระดับเอเชียนี่น็อกทั้งไฮครับ ก็ดูสภาพคาเบียเปเรล่าเอาแล้วกันครับโค้ชเจ้าบ้านนี่ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะ
ครับ
โอ้โห ออสการ์
โอ้จ่าฝูงลีกจีนที่ทิ้งคู่แข่งเนี่ย
ครับ
โอ้9แต้มนะครับ
โอ้โหนี่มองในแง่บวกนี่
โอ้ 12 แต้มครับแต่ว่าดูสิครับวันนี้ โอ้ความไม่ลงตัวดันมีมากกว่า BG ซึ่งในลีกยังไม่ชนะใครครับ
ครับ โอ้โหเอาในแง่บวกนี่ก็เดี๋ยวฟุตบอลโลกไทยเจอจีนเนี่ยความมั่นใจมาเลยนะครับ
ใช่ครับ และเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์นะครับ
ครับแล้วกลับมาเมืองไทยก็หยอดเงินใส่กระปุกฮะรอเป็นรอบแบ่งกลุ่มต่อเลยนะครับวันพฤหัสบดีนี้ก็จะมีการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มครับ
ใช่ครับ อยู่กันยาวๆนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันหลังเกมครับ
ครับ